สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แขกที่มีเกียรติได้เข้ามาเล่นกับเรา
เล่นไม่เป็นนะครับ
นับเป็นบุญวาสนายิ่งนักครับ
เล่นไม่เป็นนะครับ
รบกวนแบกด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับเน้นโยนนะไม่เน้นผ่านไม่เน้นรอด
โอเคได้เน้นออกทางอากาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
ปกติจะเน้นออกลิฟต์ครับไวดี
เข้าเกมมายังครับ
กำลังเข้าเกมครับ
อ่ะ
เหรอ
อืมแสดงว่าน้องไปเล่นกับเตยแน่เลย
อะไรจะได้เป็นพิเศษไหมคุณโอมเดี๋ยวผมล็อกด้านมาให้
ด่านไหนด้านคลิกด่านไหนก็ได้ครับเพราะว่าด่านไหนก็ตายเหมือนกัน
เอางั้นเราสุ่มด่านเลยแล้วกัน
ไม่น้องทำคอมมาไง
อ๋อ
ก็เลยลองเล่นดูว่ามันกระตุกไหม
เผชิญหน้ากับซีโนมอฟคือใครวะ
จีโนมอฟเอเลี่ยน
นะครับเจอเอเลี่ยนนะครับ <laughs> ฐานนี้
โอเค อ่ะแสดงว่าคุณโอมยังไม่เคยเจอเอเลี่ยนมันถึงได้บอกว่าเจอตัวอะไร
ใช่ใช่ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วไง
อืม
เอเลี่ยนเล่นไงวะ <laughs> ถูกไงอ่ะ
เอเลี่ยนมัน
หลบหางมัน
หลบห่างมันใช่
เออ เออ
ย่อ
อารมณ์เหมือนเนเมซิสเวลาฟาด ฟาดแส้อะแต่อันนี้มันเป็นหาง
ฮ่า
เนี่ยเอาเครื่องมาตั้งก่อนเลยดับแรก
อยู่กับเพื่อนแล้วกัน
เอาแล้วเจอเฉยเลยเฮ้ย เองก็เกินไป เองมันก็เกินไปเอเลี่ยน จะไม่ให้พูดไม่ให้เกิดกันเลยได้ไง
โอ้โห มี5 perk เลยเหรอเฮ้ย4
เผารัวๆเผารัวๆเผารัวๆหลุดเฉยเลยเฮ้ย
perk
<laughs> หลุดเฉยเลย หลุดนะหลุดนะ
แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ เตรียมป้อมเพลิงเก็บป้อมเพลิงแล้วไงต่อ
เอาวางครับเอาวางไว้แถวๆที่เราจะเล่นครับ มันจะช่วยทำให้ไอตัวเอเลี่ยนช้าลงครับเวลามันโดนเผา
วางป้อมเพลิง
ใช่ วางตรง
แล้วเผาเอเลี่ยน
เออเอออะไรกูเพิ่งเล่น <laughs> เดี๋ยวก่อน อ้า เดี๋ยวกัน <laughs> เอะเอะ เอะ
ก็เวลาเอเลี่ยนมันเข้าระยะป้อมเพลิงมันจะมีสัญญาณเตือน
มันไม่ลง
แล้วปืนมันจะหายไปเลยเหรอ
ใช่ครับมันถ้ามันทุบปืนพังปืนมันจะหายไปครับ แต่มันมีมาให้ตั้งเรื่อยๆครับ
น้องกล้องหลุด
เฮ้ย มันมุดเครื่องนะมันมุดเครื่องนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะใช้ไม่ได้เหรอ
แต่ถ้าจะขึ้นรูปกากบาทคือยังใช้ไม่ได้ครับ ลีออนเอสเคนเนดีได้มาดึงเราแล้วอ้าวทำไมอีกาบินขึ้นหัวแสดงว่า ทำตัวไร้ประโยชน์นานเกิน อ๋อแม่งบอด
มันไปนะ
เอาขึ้นมาตรงไหนวะขึ้นมาตรงไหนวะเนี่ย
ลีออนแม่งบอด เออแล้วมันก็ฉีกแผลกูไงลีออนเอสเคนเนดี
น้องกระตุกเปล่าอย่าว่าน้อง น้องทำคอมหลุด
น้องไม่ได้กระตุก น้องเป็นบอด น้องหลุดไปแล้ว
หนีมา
หนีกันเลยครับหนีครับหนีเลยครับหนีเลยครับหนีเลยหนีเลยหนีเลย
หนียังไง หนีมันยังไง
เอ้า
อะ
ก็มุดหลบไปแล้วไม่ใช่เรื่อง
โอ้ my god
ก็รับผิดชอบ
กับผมมาผมเอ้ยมันกับผมมา ลุกไงวะเนี่ย ใช้ตัวนี้
ไอ้โลโบยังไม่โดนไล่เลยเหรอ
โดนไปแล้วว่าไงก็อยู่ตรงไม้หมูอ่ะ
ไม่โดน ข้ามหน้าต่าง เฮ้ยแม่งเอ้ยแม่งไม่มีเสียงหัวใจด้วยเหรอ
โดนผ่านละ
อะเดี๋ยวนะ ข้ามไม้มาแล้วยังโดนอีกเหรอ
เอาหางกิน
เกมดี
ต้องรีบดึงเลย
มันเฝ้า ฝั่งนี้ไม่มี
คือมันไม่มีเสียงหัวใจคือแบบสุดยอดไปเลย ช่วยด้วย
สวยครับสวยครับ โก้ปั่นไฟอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ล้อหมู
เออช้าไปไหมทางเครื่อง
ก็อยู่ตรงเล้าหมู ขาดความช่วยเหลืออยู่ไม่ทัน
จะฮิวก่อนเลย
มา แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรมันนะ
ก็มันเกินเอาแล้วทำไมทองไม่ไปปาน
ตัวไหนอะลีออนน่ะเหรอ
จะเสร็จแล้ว ไหนอะเอาไอ้นี่ใครอะอ๋อนึกว่าทองวิ่งตาม
บ้านั่งปั่นอยู่ไม่ไปไหนเลย
เออ ดูว่าเราจะได้เสร็จ แล้วมันมานั่งย่ออยู่หน้าเรา ดูว่ามันเดินไปปั่นแล้ว
บอทไง
เอาเรื่องอ่ะบอดรอดเฉย
quest ไม่สำเร็จอะ นับวันนับเล่นยิ่งเล่นยิ่งเจอ quest ยากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่คือ เปียใช่ เออมันคือเปีย หรือเปล่า
ตึงอยู่หน้าตึงอยู่หน้าตัวเนี้ย